สวัสดีครับมื้อนี้ขวัญฟ้าพาโชคก็ได้มาพ้อนะครับเซียนฮานอยครับ เอร้อยเอฮานอยนะครับ จากร้อยเอ็ดครับ มารับชมรับฟังครับเมื่อวานเพิ่นว่าเพิ่นก็เข้าทั้งบนทั้งล่างบ่ครับ
ครับ
ครับ
เขา
มาเลยครับ มาติดตามชมครับผู้ใดเข้ามา
หวยลาวกับเขานะครับ
เดี๋ยว ครับผู้ใดเข้ามาแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ขวัญฟ้าพาโชคนี่นะครับ ไปครับพาไปรับชมรับฟังครับเอาสวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เมื่อวานมาจังไดครับ
เมื่อวานนะครับเขา
วันที่
วันที่4นะครับ
ครับ
เขาหวยฮานอยกับเขานะครับ
ครับ
แล้วก็หวยลาวเขาเบนลังเลยครับ
เออครับ
สำหรับหวยฮานอยนะครับ วันนี้
วันที่
วันที่5นะครับ
ครับ
เอฮานอยจะให้นะครับ
ครับ
วันที่5เนาะวันที่5วัน
เป็นสูตรเองบ่ครับ
เป็นสูตรเองนะครับ สูตรมาบอกต้องว่าสิให้ตัวเลขไปเลย
อืมครับ
นะครับ
เขาดูอยู่มั้ยครับ
เข้าทุกมือครับ
อืม
นะครับ วันนี้นะครับมักน้ำบอนะครับ
อืม
สูตรผมมีอยู่แล้วล่ะแต่ว่าผมบอกว่าได้นะครับ
อืมครับ
ถ้าผมเน้นให้วันนี้พิเศษ วิ่งนะครับมี8กับ9นะครับ
อืมวิ่งวิ่ง
วิ่งเอาวิ่งก็เลย
วิ่ง วิ่งครับ
วิ่งก็เลยนะครับ8กับ9ต้องมาครับ
อืม
นะครับจะว่าวิ่งเด้อ
ครับ
นะครับ
อืม
วิ่
วิ่ง8กับ9เนาะครับ
งหากับเอา8กับ9ก่อนนะครับ
อืมครับ
วันที่8วันที่8ก่อนปั๊บถ้า8มีอย่างเนี้ย
อืม
ผมชอบอีหลีคือ83ครับ
ครับ
83ครับ84 85
84
98แล้วก็98 94 8 84
ว่ะ อืม
นี่ครับพิเศษนะครับ
นี่รอบใดครับ
พิเศษนะครับอันนี้พิเศษนะครับนี่
พิเศษเหรอครับ
อันนี้พิเศษนะครับ
อืมพิเศษ
นะครับ
พิเศษให้
ให้83 85
8 อืม
98 84นี่ครับ
โอเคครับ อืม
ทีนี้ปกติครับทีนี้ปกติวิ่ง 9นะครับ
อืม มาเนี่ยเนาะครับ
ต้องมาครับมาแน่นอนครับมักอีหลีนี่คือ90ครับ
อืม
90 92ครับ
92
ครับ 94ครับ
อืม
96อันนี้ปกติครับ
อืม
ให้เล่นแค่นี้แค่ข้อครับ VIP ไม่ต้องเล่นนะครับ VIP
อืมเรีย นพิเศษเล่นมาครับนี่
ครับ ปกติกับพิเศษ
อันที่สอง เก้านี่คือ90 92 94 96นะครับ
ครับผม
ปกติ
ครับ
นี่พิเศษ VIP ไม่ต้องเล่นนะครับ
ครับ VIP เปลี่ยนครับไป VIP ชอบ7ชอบ7ด้วยครับ ชอบ V 7
อืม
เก็ตเอา รูดเอาเลยครับ VIP ชอบ7นะครับ ให้รูดเอา ต้องมากิลีคือ17 นะครับ
อืม 17
ชอบ17
17เขียนลงไปเลย
ชอบวีนะครับชอบ V
เขียนเลย 17เขียนลงไปเลยครับ
17อันนี้ V นะครับ V ชอบ
ครับผม
V นะครับ17
อืม
47
อืม
57
อืม
ท่านี้ครับ อันนี้ V นะครับ
ครับ เป็นสูตรของพี่เองเนาะครับ
ครับ
เอฮานอยนะครับ
สูตร A ฮานอยครับ
หรือว่าเอร้อยเอ็ด
ไปดู ในกลุ่มนะครับ ผมลงให้ตลอดนะครับ
อืม
กลุ่ม คนดวงเฮงนะครับ
อืม
ไปดูในกลุ่มคนดวงเฮง
อ๋อมีกลุ่มอ๋อมีกลุ่มพร้อมนะครับ
ครับ ผมบอกว่าชัดเจนนะครับ ผมก็เลยบอกอยากคุยหลายนะครับ
อืม ครับผม
ไปดูในกลุ่มนะครับ ในสตอรี่ อดิศักดิ์โบราณมูลก็ได้นะครับ
ครับผม
อยู่ในเฟซนะครับ
ครับผม
ดูในหมด โอเคครับ ยังไงก็อยากให้ติดตามนะครับเอฮานอย
ครับ ครับผม ครับ
คนดวงเฮงนะครับ
ครับผม
ไปดู ในกลุ่มในเฟซ ในกลุ่ม หวยนะครับ คนดวงเฮงสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับ นี่นะครับ เอฮานอยนะครับมาฟังแนวทางเพิ่นวันที่5 มีนานะครับ วิ่งครับเพิ่นให้8กับ9เพิ่นให้83 85 98 84นะครับ พิเศษ ปกติเพิ่นให้90 92 94 96ครับ วีเพิ่นสอบ7ครับ71โอ้17นะครับ47 57ครับ ลองติดตามมานะครับ ลองพิจารณาเบิ่งเอามักจังตามบ่มักกะผ่านนะครับ นี่นะครับมื้อนี้ ไปแนวทางฮานอยอีกมือครับเพราะว่า มาพอเซียนฮานอยครับก็เลยลงฮานอยให้เบิ่งให้ชมครับผู้ใดเข้ามาแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ขวัญฟ้า พาโชคนี้ด้วยครับผู้ใดมีบุญวาสนาต่อกันขอให้ถูกรางวัลนะครับเนาะ ไปครับ แล้วพี่แล้วเลขไงพี่มีบ่ เลขรัฐบาล
หวยรัฐบาลนี่ร้อยสองหมื่นก่อนพอสูตรนั่นแล้ว
อ๋อ 20,000นะครับ จังหวัดที่แล้วเขายืนบ่
เข้าครับเลข3ตัวตรงเลย
อ๋อเขา โอเคครับ
ได้ทะเบียนรถ
ครับครับครับ โอเคครับ สวัสดีครับ